สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็เป็น FQA จากลูกค้ามานะคะ บอกว่าถ้ากระทะที่จะใช้ไฟแรงนะคะ เอ่อลูกค้าจะใช้แบบไหนดีมั่งนะคะ พี่เราแนะนำอยู่สองตัวนะคะหนึ่งคือแบบสเตนเลสที่ใช้กับไฟแรงนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็ไซส์จะมีสองไซส์นะคะ งานหนาอยู่นะคะ กับสองนะคะ เป็นกระทะเหล็กแบบนี้นะคะ ทั่วไปนะคะ ก็คือแนะนำตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือการใช้งานนะคะหนึ่งถ้าใช้ที่บ้านนะคะ ถ้าใช้ที่บ้านนะคะ บ้านนานๆทีใช้ทีหรือว่าอาจจะใช้บ่อยแต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใช้สเตนเลสแบบไฟแรงไปเลยดีกว่า ตัวนี้จะมีสองไซส์นะคะ แล้วก็มีสองราคารู้สึกจะเก้าร้อยกว่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่ง detail ให้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แนะนำนะคะ เป็นไฟแรงแล้วก็กระจายความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็ใช้ได้ เพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันนะคะ ไม่งั้นสนิมมันจะขึ้นแล้วก็ต้องเผากระทะ ส่วนตัวไอ้ตัวสเตนเลสนี่ไม่ต้องเผานะคะ อันนี้ก็ก่อนเนาะ เลยทำ FQA ให้กับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ